อันนี้ทุกคนเข้ามาทำอะไรกันอะเข้ามาคุยกันเหรอ เออ ถ้าแต่น้องชื่ออะไรนะครับออกละ ออกละบ้ามาออก ก็อะไรกัน ไม่ คืองอนก็จะว่าเปล่าคืองอนคือนี่งอนไง พี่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 คือเนี่ยน้อยใจนะอ๋อป้า คือนี่น้อยใจไง เข้ามาเอาเลยไอ้ซ้ำเติมเหรอคุยกันเสร็จแล้วเสียใจอ่ะให้เดี๋ยวใครจะออกกองออกตามพี่ผู้สวัสดีครับพี่คือน้องอ่ะเสียใจนั้นพี่เข้ามาแล้วพี่ไม่คุยกับน้องไม่รักละ รักการน้อง สรุปหนูชื่ออะไรออกแย่ไม่มาคน report ไม่เพลงพี่ได้ครับ โอ้ผมมันไม่ตรง นะกูสิ ป้าทุกคนออกอุ้ยวันนี้คนดูเยอะจัง พี่บูทำอะไรคุยกันได้นะพี่หัวใจอยู่ปะเนี่ยหรือพี่หัวใจอ่ะสิ่งเฉยๆใช่ไหมล่ะ Praew รู้ต้องใช่แน่ๆมันเกิดเหรอไม่ใช่นะไม่ใช่วันเกิดหนู ไม่ใช่ ใส่ไปแล้วโหแฟนค่ะที่รัก อยู่เอ้ยก็คือได้ยินเสียงหนูใช่ปะล่ะไม่ได้ดูหนูใช่ไหมก็คือดูอย่างอื่นอยู่แล้วได้ยินเสียงหนูแล้วก็เข้ามาใช่ไหมพี่หัวใจ เอาละก็เลยเอาว่า